Tha Car Circuit รีวิว ปี 2026 โลกได้เห็นการกำเนิดของยุทธศาสตร์ใหม่ที่สะเทือนเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศ อาวุธที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางและได้รับการจับตามองมากที่สุดก็คือ DF-42 ขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นล่าสุดจากรัสเซีย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรายละเอียดทุกมิติของ DF-42 ตั้งแต่การออกแบบวิศวกรรมเทคโนโลยีไปจนถึงความหมายทางยุทธศาสตร์ที่มันสร้างขึ้น เพื่อทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมอาวุธชนิดนี้จึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกการทหาร เริ่มต้นจากการออกแบบภายนอก DF-42 มีความยาวราว 22 เมตร น้ำหนักมากกว่า 80 ตัน แต่ถึงจะมีขนาดใหญ่โตโครงสร้างของมันกลับถูกสร้างจากวัสดุผสมที่มีความแข็งแรงสูงและมีน้ำหนักเบา ทำให้สามารถรับแรงกดดันจากการทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างมั่นคง นอกจากนั้นรูปทรงที่ได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ยังช่วยลดแรงเสียดทานของอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ ในด้านสมรรถนะ DF-42 สามารถโจมตีได้ไกลกว่า 14,000 กิโลเมตร เรียกได้ว่าแทบทุกจุดบนโลกอยู่ในระยะยิง ความเร็วสูงสุดทะลุมัค 18 หรือมากกว่านั้นทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธในปัจจุบันแทบไม่มีโอกาสสกัดกั้นได้ทัน จุดเด่นอีกอย่างคือความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล DF-42 ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธที่ยิงไกล แต่ยังสามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำระดับสูง หัวใจสำคัญของ DF-42 คือเทคโนโลยี MIRV Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ซึ่งสามารถบรรทุกหัวรบได้ 8-10 หัวรบ โดยแต่ละหัวรบสามารถโจมตีเป้าหมายที่แตกต่างกันได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าการยิงเพียงครั้งเดียวสามารถทำลายเป้าหมายหลายแห่งพร้อมกัน เพิ่มพลังการป้องปรามได้อย่างมหาศาล นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี HGV Hypersonic Glide Vehicle ที่ทำให้หัวรบสามารถเคลื่อนที่แบบร่อนในชั้นบรรยากาศและเปลี่ยนทิศทางได้ตลอดเวลา สิ่งนี้ทำให้การตรวจจับด้วยเรดาร์หรือการสกัดด้วยระบบป้องกันแทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะหัวรบสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้อย่างอิสระและคาดเดาไม่ได้ DF-42 ยังมาพร้อมกับระบบลวง Decoy System ที่สร้างสัญญาณหลอกเพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามสับสน ไม่สามารถระบุได้ว่าหัวรบใดเป็นของจริง หัวรบใดเป็นของปลอมนี่คือสิ่งที่เพิ่มความซับซ้อนให้กับการป้องกันและทำให้ระบบป้องกันส่วนใหญ่หมดความสามารถในการรับมือ ในเชิงยุทธศาสตร์ DF-42 ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหารรัสเซียและเป็นคำประกาศว่าไม่มีระบบป้องกันใดสามารถหยุดเราได้ ในโลกที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรยังคงพัฒนาระบบป้องกันขีปนาวุธขั้นสูง DF-42 คือคำตอบที่รัสเซียใช้เพื่อรักษาสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ แต่ในอีกมุมหนึ่งการปรากฏตัวของ DF-42 ก็เป็นการเปิดฉากการแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่ประเทศมหาอำนาจอื่นๆ เช่นจีน อินเดีย หรือแม้กระทั่งชาติตะวันตกอาจต้องเร่งพัฒนาขีปนาวุธหรือระบบป้องกันรุ่นใหม่เพื่อรับมือ ซึ่งหมายถึงการเร่งสร้างกองทัพที่อาจทำให้โลกเข้าสู่ยุคของความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ในมุมมองทางวิศวกรรม DF-42 ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ระบบขับเคลื่อนที่ใช้เชื้อเพลิงเหลวสมรรถนะสูงทำให้สามารถพุ่งทะยานได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง โครงสร้างภายในถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อความร้อนและแรงดันมหาศาลที่เกิดขึ้นในระหว่างการเข้าสู่ชั้นบรรยากาศใหม่ ระบบนำวิถีที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมทำให้สามารถปรับทิศทางได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มความแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ คำถามที่โลกยังคงถกเถียงคือ DF-42 เป็นอาวุธที่ทำให้เกิดสันติภาพที่มั่นคงผ่านการป้องปรามหรือเป็นเพียงการจุดชนวนการแข่งขันด้านอาวุธที่อาจนำพาไปสู่ความตึงเครียดครั้งใหม่ นี่คือสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน แต่สิ่งที่แน่นอนคือ DF-42 ได้สร้างมาตรฐานใหม่ที่ทำให้ประเทศอื่นต้องขยับตัวตาม สรุปแล้ว DF-42 คือหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดในปี 2026 มันรวมความไกลความเร็วความแม่นยำและเทคโนโลยีการโจมตีหลายเป้าหมายในหนึ่งเดียว ไม่เพียงแต่ทำให้รัสเซียมีอำนาจการป้องปรามเหนือชั้น แต่ยังเปลี่ยนโฉมหน้าของยุทธศาสตร์โลกอย่างสิ้นเชิง Tha Car Circuit รีวิว วันนี้เราได้พาคุณไปรู้จักกับ DF-42 ในทุกมิติทั้งด้านวิศวกรรมเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์หากคุณสนใจการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยีและอาวุธล้ำสมัยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวครั้งต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า